ท่อไบพาสนะครับ วี สาม สูตร วาล์วไฟฟ้านะครับตัวนี้นะครับในรถ Revo Rocco นะฮะ นี่นะครับ วาล์วไฟฟ้าติดตั้งง่ายครับผมตรงรุ่น เป็นคอสูตรออโต้ด้วยนะครับตัวนี้นะ Toyota Hilux Revo Rocco นะครับผมคันนี้นะครับนี่ โหดๆบึกบึนนะครับใส่แม็กสวยดูดีเรียบหรู อันนี้นะครับจัดท่อบายพาสครับ แบบวาล์วไฟฟ้านะครับผมมีรีโมทควบคุมระยะไกลเลยครับผมออกมา กดนอกรถให้ดูเลยครับว่าสมรรถนะประสิทธิภาพนะครับการควบคุมระยะไกลดีแค่ไหนนะครับผม มีไฟแสดงสถานะนะครับนี่เห็นไหมครับเปิดปิดนะครับ เราไปดูว่าใน Rocco ใส่วาล์วไฟฟ้าแบบ วี สาม เสียงเป็นยังไงนะครับผม หล่อจริงๆครับ Rocco ตัวนี้นะครับ แนวอเมริกามากๆเลยนะครับ นี่นะครับผม ใส่แม็กลงตัวด้วยฮะนี่ โอเคเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงท่อหน่อยดีกว่าครับ เปิดครับลองเบิ้ลดูครับ ปิดนะครับ เปิดครับ เปิดครับ ปิดนะครับเบิ้ลหน่อยครับ เบิ้ลหน่อยพี่กะ เร่งเกียร์หนึ่งนะฮะ หนึ่งสองสาม ห้านะครับ นี่ครับเปิดปิดเร่งรถได้นะครับด้วยที่รีโมทอย่างเดียวเลยนะครับผมคันนี้เป็น วี สาม ไฟฟ้านะครับอันนี้ น่าจะเป็นสูตรเกียร์ออโต้ด้วยนะครับผมนี่ครับสูตรเกียร์ออโต้ก็เพิ่มอีก แปดร้อยบาทนะครับผมจะได้คอสูตรออโต้ไปนะครับอัตราเร่งก็จะไม่หายนะครับผม นี่นะครับผมสำหรับสูตรนี้นะครับผมเป็นวาล์วไฟฟ้า วี สาม อยู่ที่ หกพันแปดร้อย บาทพร้อมติดตั้งนะครับผมถ้าเป็นเกียร์ออโต้ก็เพิ่มแปดร้อยบาทนะครับอ่ายังไงฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับท่อไบพาส วี สาม แบบวาล์วไฟฟ้านะครับ